ตกใจไหม ตกใจไหม
ผมคิดไว้แล้วครับ
อะไรเหรอ
เรื่องที่พ่อเนี่ยคิดไว้แล้ว ผมคิดไว้ตรงตอนที่มาฝันว่าพ่อเสีย
ทำไมอ่ะ
อ่า
ใช่
เหรอ
ใช่ผมฝัน ว่าพ่อเสียแต่ผมไม่เห็นหน้าเขานะ ผมไม่เห็นหน้าเขาผมจำหน้าเขาไม่ได้ เขาบอกว่าพ่อไปแล้วนะ
โอ้ ลุก พ่อแต่แกพูดถึงบ่อยพูดตลอด
ใช่ฮะผมฝันว่าพ่อผมเสียให้ผมคุณคงจะ
พ่อ
ลองตามหาดู
แกจะชอบเปรียบเทียบตลอดแกจะพูดตลอดถ้าหลุยยังอยู่เนี่ยโตกว่านี้แล้วให้เตะไอ้สันให้ดูน้องเราอีกคนนึงน้องคนละแม่กับเราให้เตะสันตรงนี้เขาจะพูดตลอดพูดถึงเราตลอด
ใช่
พูดตลอดพูดจนตายอ่ะ
นี่ก็เลยคิด
แล้วนี่แต่งงานหรือยัง
ก็ได้แฟนครับแต่ยังไม่ได้แต่งแล้ว
มีลูกยัง
ไม่มีฮะ
แล้วตอนนี้เราทำงานอยู่ไหน
อยู่ปราจีนครับ
อยู่ประจินไหนเนี่ย
ผมเป็นกาดตอนนี้เป็นกาดคุมผับ
เออ
ครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ครับผม
มีอะไรก็มาเที่ยวมาหานะ
ครับ
มาได้ตลอดเลยนะเราไม่ใช่ตัวคนเดียวนะเรามีพี่มีน้องนะ
ครับ
จำไว้นะมาได้ตลอดรู้ไหม
แล้วตอนนี้คือ
อย่างน้อยก็มีพี่พี่สาว
ที่
จำไว้
อยู่คนเดียวมา20 ปีไม่คิดที่จะ คือโทร ติดต่อแม่อยู่อะไรอยู่ แล้วก็ตระเวนทำงานไปเรื่อยๆไปขอนแก่นบ้างไป
อย่างน้อยเราก็ยังมีลุง มีป้ายังอยู่
สุโขทัยอุตรดิตถ์ ผมไปเรื่อยฮะกระบี่ผมยังไปเลย
พ่อเราอะ
เล่ากันบอกกันปรึกษา
ถ้ามีชีวิตอยู่อยู่ตรงนี้แหละเนี่ย
ไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปไหนเลยพ่อสนิทกันทางนี้ทางนั้นพ่อเรานะ
เอออยู่ตรงนี้แหละรู้ไหม
มาก็จะมาเรียกให้ซ้อ
ก็คนอื่นก็ไม่สนิทสนิทอยู่กับป้า
<laughs> ก็มาแต่ทางนี้อย่างเดียว
นี่ไงเรียกอุ่นใจว่าไหมอย่างน้อยเราก็ยังมีพี่น้องนะ
ไม่ได้ใช้หรอก
อุ่นใจอยู่ครับ
เออ
เออมีอะไรก็มาลูก
มีป้ามีลุงยังอยู่นะ
เสียใจไหมวันนี้
เสียใจก็มีบ้างครับแต่ มาดีใจที่ว่า ยังพอมีญาติยังมีอะไรอยู่
เออยังมีพี่น้อง
จำไว้เรามี
มี
อยู่นะลูก
ญาติเราไม่ใช่ตัวคนเดียวนะจำไว้
ญาติอยู่นี่เยอะ เพราะว่า
นะ ทีนี้รู้ไว้เลยว่าเราก็ยังมีพี่พี่น้องกัน
เราใช้นามคุณอะไร
สว่างสุข
เนี่ย
เออก็ยังใช้จังหวะสุข
ไม่ต้องกลัวเลยนะสว่างสุขเยอะ
เออ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้